Morning ค่ะทุกคนวันนี้ตื่นแต่เช้านะ จัดกระเป๋าไปเที่ยวอำเภอบันนังสตา และคืนนี้เราก็นอนแคมปิ้งที่เกาะชามิตรทุกคน เราออกเดินทางกันสี่ชีวิตค่ะ วันนี้ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยนอนแคมปิ้งมาก่อน และเราก็ไม่ได้นัดกันด้วยนะคะ ตื่นเช้าวันนี้ก็จัดทริปไปเลย น้องคริสนะคะ วันนี้น้องคริสมาตามคอมเมนต์นะคะ น้องคนนี้นะคะคอมเมนต์ว่า อยากให้พี่คริสมาร้าน Santai Budaya ที่บันนังสตาค่ะ โอเค ถ้าแฟนคลับขออะไรน้องคริสก็จัดให้ค่ะ โอเคนะคะ เจอกันนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทานข้าวอะไรเลยนะคะทุกคน เราออกเดินทางในตัวเมืองจังหวัดปัตตานีเข้าสู่จังหวัดยะลาอำเภอบันนังสตา
ทุกคน
และอำเภอทางโต ฉันไม่ได้ขับรถเองนะคะทุกคน เพราะว่าฉันคือคุณนายนะคะ ฉันมีบริการส่วนตัวนะ และก็ฉันสวยยืนหนึ่งนะคะ
คะ
ยืนคนเดียวค่ะ และตอนนี้นะคะเรามุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ระยะเวลาการเดินทางจากเมืองปัตตานีก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะทุกคน และแล้วเราก็ถึงอำเภอบันนังสตาแล้วนะ เราก็จะไปร้าน
คะ
Santai Budaya นะคะ เราจะไปทานข้าวเช้าที่ร้านของเขานะคะ
ที่
อยู่ก่อนถึงอำเภอบันนังสตานะคะ เลี้ยวขวาไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้น้องคริสก็ได้ถึงที่หมายแล้วนะคะ ที่ร้าน Santai Budaya ค่ะทุกคน เหนื่อยมาก ใช้เวลาการเดินทางก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ โอเคนะคะ เราจะลงจากรถแล้วนะคะ เพลียค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้ถึงที่ร้าน Santai Budaya แล้วนะคะทุกคน จะบอกว่าที่เนี่ยคือเสน่ห์ก็คือบ้านนะคะ เป็นเอกลักษณ์ชาวมาลายู และก็อาหารเราก็จะเป็นอาอาหารพื้นบ้านมาลายูนะคะ โอเคนะคะ เรามาขึ้นข้างบนเลยนะคะว่าสไตล์บ้านของยังไงบ้างนะคะ เข้ามาเลยค่ะ สิ่งแรกคือเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะสลามอะลัยกุม ทุกคนนึกถึงบ้านเก่าของน้องคิดเลยอ่ะ สมัยน้องคิดอยู่กับยายก็บ้านสไตล์นี้แหละค่ะ อืมแต่งรู้หมดนี่อ่า สวยมากเลย สวยมาก สวยไหมคะทุกคน คิดถึง แล้วก็หลังคานะคะ ก็จะเป็นหลังคาอ่าสมัยโบราณนะคะ จะเป็นหลังคาที่แบบเขาต่อกันนะคะลวดลายของบ้านนะคะ ทุกคนบุกบอกถึงเสน่ห์ของชาวมาลายูนะคะ นี่นี่ก็คือบรรยากาศห้องอาหารอ่าถ้าใครมาแล้วก็จะกินอาหารข้างบนบ้านก็ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นชั้นที่ชมบรรยากาศภูเขานะคะ ทุกคนนี่แล้วก็ข้างล่างเป็นริมแม่น้ำนะคะ จะเป็นโต๊ะที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะ ทุกคนนี่นะคะ
จะมีหลาย หลายที่เลยกำลังสั่งเมนูนะคะทุกคนเมนูของเราก็จะมีสองแบบนะคะแบบอาหารแบบ จานเดี่ยวนะคะนี่จานเดี่ยวของเราก็จะเป็นเซตบูดูผักลวกนะคะแล้วก็มีกุ้งมีปลาแล้วก็มี อ่าซายกจานะคะ ซายกจาบางทีภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ หอยจุ๊บเหรอ แกงหอยจุ๊บใช่ไหม เออแล้วก็มีข้าวผัดนะคะมีผัดกะเพรา มีอาหารพื้นบ้านนั่นแหละเออ แล้วก็เป็น เซตอีเดนะคะ <laughs> เซตอีเด อ่าหลายเมนูเลยทุกคนมีซุปมีอ่าผัดปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหล แล้วก็มีปลานะคะข้าวไข่เจียวแล้วก็มีผักลวกนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราสั่งเป็น อ่าทั้งเซตนะคะเป็นเซตนะคะที่ร้านก็จะมีชุดมาลายูนะคะชุดบูดายอนะคะก็จะเป็นชุดสมัยโบราณชุดสมัย สมัยทวดของเราเคยใส่นะคะนี่ไงนะคะทุกคนแล้วก็ในตู้นะคะแต่วันนี้น้องคิดเลือกชุดนี้นะคะจะใส่จะใส่ไว้กินข้าวค่ะทุกคนโอเคลองใส่นะคะ น้องคิดได้ขอเจ้าของร้านแล้วนะคะ ว่าน้องคิดจะขอไปทานข้าวใส่ชุดทานข้าวนี่ ขออนุญาตใส่นะคะ คน สวยมากเลยทุกคนอุ้ยคนลุกอ่ะ เสียละ ลุกเอามาไหนนี่เสียละ นี่ใส่ชุดมาลายู ติดกระดุมก่อนนะคะทุกคน นี่แล้วก็เราก็ใส่กระโปรง กระโปรงดูลายทุกคน ลายคือเสน่ห์บ้านเราเลยนะคะทุกคน ลายสวยมาก สีแดงนะคะเราคิดเลือกเป็นสีแดงนะคะทุกคน นี่ใส่ชุดเลยนะคะ กระดุมออก ใช่ไหม โอเคเราใส่ชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเรามาใส่ผ้าคลุมทุกคน นะกะลูบงกายละปะปังini lah he ingat ingat คุณยายฮะนี่ คุณยายฮอกคริสปุง ada gak kain lepah bek ni di rumah ada juga tapi kena bakar bek ni tak pandai tak ingat ya bakar bek ni orang tua dulu bakar bek ni he tapi ah สีแดงก็ต้องเหมาะกับสีชมพูทุกคน <laughs> ก็จะมี mabuk itulah นี่ kain lepah นะ kain lubung ผ้าคลุม Tapi น้องคริส ingat dulu คนแก่มาก่อนนะทุกคนโอเคตัวจะไม่ดูหลูนะเขาใส่ผ้าคลุมแบบนี้คือแบบ pakai แบบ mudah-mudah เขาทำแบบนี้ ทุกคน คุณยายน้องคิดใส่แบบนี้นะคะทุกคน หรือว่าพี่ยอดเตะคุณยาย คุณยายบ้านไหนบ้างใส่แบบนี้ ใช่ไหม แต่ว่าคุณยายของน้องคิดใส่แบบนี้นะคะอืมแต่ว่าวันนี้เราไม่อยากใส่แบบนี้เราจะใส่สไตล์แบบ สไตล์ใหม่นะคะทุกคน กระบะกระแบะลายปุระน้ำ กระบะกระแบะนี่ อ่าใส่ผ้าคลุมแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็ <laughs> ฮะ นี่แล้วก็ปิดตรงนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนอ่าตู้ ปิดมารีก่อนนะคะปิดตู้ก่อน มีหลายสีทุกคนเดี๋ยวนะขึ้นเลือกสีนี้นะคะ สวยไหมคะ สวยไหม เออ <laughs> เราใส่ชุดนี้แล้วก็เราจะไปทานข้าวกับชุดมาลายูแล้วก็กับข้าวของเราก็จะเป็นกับข้าวมาลายูนะคะทุกคนโอเคเราตามมาเลยค่ะ
ซึ่งอาหารของร้านที่นี่นะคะ ก็จะมีการโดดเด่นเกี่ยวกับอาหารมาลายูนะคะ
ย่อทุกคนนะคะตอนนี้นักคิดก็ได้ สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอาหารมาแล้วนะคะก็อาหารของเราก็เนี่ย ซาโยกจานะคะ ซาโยกจา ซาโยกจานะคะ แล้วก็เป็นไข่เจียวนะคะอย่าบอกว่าไข่เจียวนี่ ชะอมเหรอ ไม่เหรอไม่ใช่ มั่วหรือเปล่า อ่าแล้วก็ เป็นผัก ผักลวกนะคะแล้วก็เป็นมีบูดูมีน้ำพริก สไตล์บ้านๆนะคะ อืมแล้วก็เป็นซุปนะคะทุกคน ซุปอะไรเนี่ยซุปไก่ซุปไก่บ้านดูน้ำซุปนะคะอร่อยมาก ลองชิมก่อนนะคะขออนุญาตชิมก่อนนะ ชิมช้อนนี้ อร่อยจริงๆค่ะ และก็เมนูของเราอีกเมนูหนึ่งคือ กุ้ง กุ้งแม่น้ำ โอเค ใส่ชุดมาลายูกินแบบมาลายู ที่สำคัญคือต้องกินกับมือนะคะแต่มือเราคิดล้างแล้วนะคะทุกคนก็ต้องกินกับมือนะคะสิ่งแรกคือต้องใส่บูดู ใส่บูดูแล้วก็ผัก กวดนี้นะคะ แกงหอยนะคะทุกคน สักจา อืม อร่อยมาก ซุปไก่ทุกคน เมนูที่นี่อร่อยมากๆเลยทุกคนนะ โอเค
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะถ่ายรูปที่มุมในบ้านนี้ได้เลยนะคะทุกคน เราสามารถยืมชุดที่ร้านมาถ่ายรูปได้นะคะ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะทุกคนมาที่นี่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคะทุกคน ถ้าใครได้มาที่นี่นะคะ ก็ได้สัมผัสรู้สึกเกี่ยวกับ สมัยสมัยก่อนนะคะ ก็น้องคิดนะคะ ก็รู้สึก มีความนึกถึงสมัยก่อนนะคะ เมื่อก่อนน้องคิดก็ได้อยู่กับคุณยาย ก็อยู่บ้านบ้านไม้ บ้านเก่าๆ สไตล์มลายูแบบนี้แหละค่ะทุกคน ก็มีลวดลายเป็น สไตล์นี้แหละค่ะ บ้านน้องคิด แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ รื้อ รื้อแล้วก็สร้างใหม่แล้วนะคะ บ้านของน้องคิด แต่ว่า วันนี้นะคะ น้องคิดก็ได้มาที่นี่แล้วรู้สึกว่าน้องคิดก็ได้นึกถึง บ้านเก่าของน้องคิดเลยนะคะ น้องคิดอยู่กับคุณยายนะคะ โตมากับคุณยายก็รู้สึกว่านึกถึงสมัยตอนที่เรายังเด็กๆนะคะ ก็อยู่บ้าน นั่งกินข้าวกับคุณยาย แล้วก็ได้คำพูดของคุณยายก็ยัง ยังจดจำอยู่ในสมองตอนนี้ <laughs> พูดแล้วน้ำตาจะไหลนะคะทุกคน แล้วก็ขนลุกด้วยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร โอเคค่ะทุกคน นึกถึงบ้านเก่าของน้องคิดเลยอ่ะ ตอนนี้ถอดเสื้อแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ จัดให้เป็นเรียบร้อย ให้อยู่ที่เดิมนะคะ นี่ ถ้าใครมาก็มาใส่ได้นะคะทุกคน เจ้าของอ่าเจ้าของร้านก็อนุญาตให้ใส่นะคะ โอเค ส่วนนี้ก็เราก็ต้องพับนะคะ พับให้เป็นเรียบร้อย นี่นะคะ แล้วก็ตั้งที่ เดิมในตู้นะคะทุกคน โอเคค่ะ นี่นะคะ เราก็ตั้งในตู้ใหม่นะคะ นี่ มีหลายลวดลายเลยนะคะ ถ้าใครอยากมาอยากใส่ชุด budaya ก็มาใส่ในนี้เลยนะคะ มาเลือกเอาดูเองนะคะ โอเคน้องคิดก็ เรียบร้อยแล้ว จะกลับบ้านแล้วนะคะ
Terima kasih นะคะ
ตอนนี้น้องคริสก็ได้ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่พักแคมปิ้งค่ะทุกคน แคมปิ้งที่เกาะชามิกนะคะ อยู่ที่สันติสองค่ะทุกคน จะบอกตอนนี้น้องคิดถึงตอนค่ำนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยเห็นบรรยากาศนะคะ แต่ว่ารอพรุ่งนี้นะคะทุกคน พรุ่งนี้เราจะดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตื่นนอนสดชื่น เราก็จะมาชมเกาะชามิตรนะคะ แต่คืนนี้เราก็ นั่งพักผ่อน ที่เต็นท์ได้นะคะ ดูนะคะบรรยากาศนะคะ กลางคืนบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน มีลมเย็นที่เย็นมาก ถ้ามากับเพื่อนมากับครอบครัวนี่ถือว่าแบบ สุดยอดเลย แล้วก็มี ดวงจันทร์ด้วยทุกคน เห็นไหมคะ อืม นั่งกินขนมหิวมากทุกคน หิว บรรยากาศที่นี่นะคะทุกคนกลางคืนไม่ต้องใช้พัดลมเลยนะคะ หนาวมากทุกคนก็คือว่าเราอยู่บนเกาะไงก็คืออากาศมันหนาว ไม่ต้องใช้พัดลมและก็ไม่มียุงด้วยทุกคน โอ้สบายมาก ตอนนี้ก็น้องคิดก็ถึงเวลาจะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ น้องคิดจะพายเรือให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็บรรยากาศตอนเช้าที่นี่เห็นเขาบอกว่าอากาศดีมาก แล้วก็ตอนนี้ก็น้องคิดก็ง่วงนอนมากแล้ว โอเค Good night นะคะทุกคนน้องคิดขอตัวนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย Hi morning ทุกคน ตื่นแล้วนะคะทุกคน โอ้โห สวยมากทุกคนเซอร์ไพรส์มากค่ะ บรรยากาศตอนเช้าอากาศดีมาก น่าเล่นนะคะ นี่ก็คือเกาะชามิตรนะคะ แล้วก็ที่นู่นก็จะมีแพนะคะทุกคน ดูค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะพายเรือนะคะทุกคน เรามีเรือแล้วนะคะ เราจะพายเรืออีกนิดเดียวนะคะ นี่ นี่ที่พักของเรานะคะ เราจะไปล้างหน้านะคะ แล้วก็จะไปแต่งชุดใส่ชุดว่ายน้ำ จะไปล่องเรือทุกคน จะบอกว่าที่นี่อ่ะห้องน้ำนะคะ ฟรีนะคะ เขามีบริการให้พร้อม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ครบชุด ข้าวก็ฟรี เราไปห้องน้ำก่อนนะคะทุกคน นี่คือออฟฟิศของเขานะคะ ห้องน้ำจากที่เราอยู่นี่ก็ไม่ไกลนะคะ ทุกคนค่ะเวลาเราจะเล่นน้ำนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะคะ ที่นี่นะคะเขามีให้เสื้อชูชีพนะคะ ฟรีนะคะ จ่ายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ที่นี่มีค่าอาหารเช้าแล้วก็ พายเรือก็ฟรีด้วยทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะมาเอา เดี๋ยวเราจะมา ใส่นะคะ โอเคไปห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็สะอาดมากนะคะทุกคน มีไฟ แล้วก็มีชักโครก มีที่อาบน้ำ มีที่ล้างมือ มีกระจกด้วย นี่ คนดูบรรยากาศห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดนะคะทุกคน ปลอดภัยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะล้างหน้าแล้วก็แต่งตัว ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ จะใส่ชุดเล่นน้ำนะคะแต่เดี๋ยว นี่นายเรือเลย Takut besok. เดี๋ยวกันนะคะ Nanti เดี๋ยวก่อนดิ
Angin sejuk tak ya wi. โอ้ตรงนี้ก็วิวสวยเหมือนกันที่เอง นี่เกาะอะไรอ่ะเล็กๆเนี่ย
ทุกคนมีเกาะเล็กด้วยทุกคน เกาะยอนี่ นี่มีเกาะเล็กด้วย เราจะไปอ้อมเกาะชามิตรนะคะ
นี่อาหารเช้าของเราก็มาแล้วนะคะทุกคนมาสี่คนเขาก็ให้สี่กล่องนะคะ และก็มีโรตีด้วยทุกคน นี่ไข่เจียวกับผัดอะไรไม่รู้ เรามานั่งกินที่นี่นะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศของเกาะชามิตรนะคะ
ทุกคนน้องคิดคิดว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ มีทั้งอาหารเช้าให้กิน และก็พายเรือฟรีด้วยนะคะ และก็ห้องน้ำมีบริการให้ด้วยทุกแค่ตกคนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ น้องคิดหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยขอโทษณตอนนี้ด้วยนะคะ น้องคิดเพิ่งทับทำคลิปนะคะ และตอนนี้น้องคิดก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ